กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะวันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง
สวัสดีครับ
Xiaomi Mi Mix
Mi Mix Fold 4ถูกไหม
ถูกกินข้าวอิ่มเลยเยี่ยง่วง
ถูกแล้วนะครับ เป็น gen ที่ 4 แล้ว gen ที่
ครับ
3 เราได้ลองเล่นปะเล่น
จำไม่ได้วะแต่ว่าเหมือนมาแกะกับมึงเนี่ยแหละ คุ้นๆอยู่ วันนี้ครับเราจะมาแกะกล่องลองเล่น Xiaomi
Mix
Mix
Fold 4เรียกยากอยู่นะ
Fold 4คือสมองเรามันจะมีคำว่ามี่ต่อท้ายทุกครั้งเลย Xiaomi Mi Fold 4 เห็นไหม
ถูก ต้องมี่ Mi Mix 3 Mi Mix 2
เห็นไหมมันจะสมองมันจะ run ตามนั้นไปพอเขาตัดคำว่ามี่ออกปุ๊บเนี่ยมันอาจจะคล่องไม้คล่องมือเขา
แต่มันอาจจะเรานิดหน่อย
ลำบากเรานิดหน่อยเพราะเราเล่นมาเยอะ
จริง
ตัวนี้คือมือถือจอพับความหวังใหม่ของ Xiaomi
ครับผม
เพราะสเปคที่ให้มาผมบอกเลยนะ เท่าที่นึกออกแล้วพอจะเอาลงมีอยู่ 2 ตัวเท่านั้น
นั่นก็คือ
1 ก็คือvivo X Pro 3 Pro
ครับ
ซึ่งเรามีอยู่ข้างล่าง กูลืมหยิบขึ้นมาขอโทษ อีกตัวหนึ่งก็คือ
ครับ
Samsung Galaxy Z Fold 6 นะครับ
4 Fold 6
ซึ่งตัวนี้โอ้โหเห็นแค่เคสก็รู้แล้วว่ารักแค่ไหนปุ๊กปิ๊กเหลือเกิน
ครับ ปุ๊บไปเลย
นะครับ มีอยู่แค่ 2 ตัวนี้ที่ผมเคยเล่นแล้วนึกออกว่าสู้ได้
ครับ
แต่เขาเองก็ไม่ได้แบบว่าจะปล่อยคนอื่นซื้อได้ตลอด เพราะเขามาทีหลัง ดังนั้นท่อเขาต้องดังกว่า
ถูกต้อง
ตัวนี้เสริมท่อที่แดงบางทรายไปตีต่อที่อาร์ตท่อซิ่งเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พูดเหมือนรู้
ไม่รู้
แล้วก็อันนี้เราซื้อมาเล่นกันเองนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่ดูคลิปพวกเรา
<laughs> ครับ อ๋อครับ
นะครับแล้วก็เอาเงินมาซื้อมือถือมาเล่นกันนะ
ให้ทุกคนได้ดูกันแต่ว่าบอกไว้ก่อนไม่เข้าไทย
ใช่ ไม่เข้าไทยนะครับ ตัวนี้ไม่โอกาสเข้าไทย
โอกาสเข้าไทย 0 จุด
ไม่รู้ดิกูว่าน้อยอะน้อยโอกาสเข้าไทยน้อยนะครับหน้าตาตัวกล่องครับของ
<laughs> น้อยมากน้อยมาก นี
Xiaomi Mix Fold 4คล้ายๆกับ
่
Mi Mix Flip
ในรูปแบบกล่องที่มันจัตุรัส <laughs> นั่นแหละ
ยาวขึ้น ถามว่าทำไมกล่องหายไปไหน เพราะว่าเราเพิ่งถ่ายกันตะกี้
ใช่
แล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างกันจากตัวที่แล้วไม่มีเลยนะมีเนี่ย Pro Engineer with Leica
ไม่มี ครับ ครับ
โลโก้มีใหม่ มี Hyper OS
ครับ
นะครับ ซึ่ง Hyper OS ก็คือ Android เวอร์ชัน14แหละ แล้วก็
น่ะ
Xiaomi ก็ไปปรับปรุงให้มัน match กับ Ecosystem เขามากขึ้น
พวกUI เนาะ
ใช่แล้วก็สามารถที่จะเอาไปสั่งงานอย่างเช่น
ครับ
ควบคุมรถได้ เล่นกับโน้ตบุ๊กได้ดีขึ้นควบคุมพวกเขาเรียกอะไรนะ
และ
IoT ของเขา
รวมไปถึงตัวปริ้นรูปอะผมเห็นอยู่
ใช่ ด้านหลังครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็นรุ่น RAM 12 นะครับ
2
ROM 256 แล้วก็ 256 Black แสดงว่าได้สีดำมา ตัวฟีเจอร์เสียงแบงค์ Hi-Res Audio
มีมา ครับผม
Hi-Res Audio Wireless Snapdragon 8 Gen 3 รองรับการกันน้ำกันฝุ่น
ครับ
IPX8 เอาเรื่องนะแล้วก็
เอาเรื่องอยู่
Dolby Atmos Dolby Vision ให้มาครบเลยนะครับ
ใช่
Xiaomi Mix Fold 4 นะครับ
Mix Fold 4
ในเมืองนอกเนี่ยจะมีอยู่ 3 ความจุเหมือนกันนะครับ ก็จะมี 256 512 แล้วก็
1 เทราไบต์
1เทราไบต์ถ้าเป็น 512 กับ1เทราไบต์อ่ะเป็น RAM 16 เลย แต่ตัวเริ่มต้นอาจจะยังเป็น RAM 12 อยู่
ครับผม
นะครับ ซึ่งก็ใช้ได้นะ ไม่มีปัญหาอะไรในการใช้งาน
ต้องบอกว่าเพียงพอ
ใช่นะครับ
จะดึงยังไง
นี่ไงโอ้โห
โอ้ กับหัวกับหางเอากลับให้แล้วกันเปิดขึ้นมาโอ้โหต้อนรับสดิบดีเลย
นี่แหละครับที่เราซื้อมาพัดลมเขาดีจริงๆตัวนี้
<laughs>
เห็นไหมผมสลายเลย
เขาไม่ได้เรียกพัดลมด้วยอันนี้เนี่ยเขาเรียกวี <laughs> ครับผมโอ้โหสวยจังเลยอะ
เขาเรียกอะไร นี่คือตัวเครื่องอยู่ด้านในสีดำนะครับ ตรงนี้ วางไว้วางไว้ แล้วก็ตัว plate ข้างในอุปกรณ์ที่ให้มานี่ถือว่าครบครันเลยนะ
ครับ
หนึ่งก็คือตัวที่ใส่เคสของเขานะครับ
เคสฟรี
พวกคู่มือบัตรรับประกันอยู่ในนี้
มาครับ
ซึ่งเคสที่เราได้มาก็เป็นสีเดียวกับตัวเครื่อง เป็น 2 ชิ้นด้วยนะแยกกันมา ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีดำอีกฝั่งก็สีดำเหมือนกัน
เป็นสีดำเหมือนกันเอาพูดทำไม
วางไว้พูดให้มันดูเยอะ แล้วก็มีคู่มือนะครับการใช้งาน แล้วก็มีบัตรรับประกันMi Mix Fold อยู่ตรงนี้ เข็มจิ้มซิมอยู่นี้
ให้มาเยี่ยม
เดี๋ยวรอใช้เดี๋ยวรอใช้ แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จครับ
ครับ
เท่ากันเลยกับ Xiaomi
Flip
Mix Flip ต้องเรียกชื่อก่อน Xiaomi Mix Flip นะครับเหมือนกันก็คือ
Xiaomi Mix Flip
67 วัตต์ซึ่งก็จะเป็นตัว
60 วัตต์
Super Charge ยังไม่ได้เป็น
ครับ
Hyper Charge แต่เร็วนะครับเร็วแล้วก็ให้ตัวสายชาร์จมาด้วย1เส้นแบงค์
ครับผม
C2A สีส้มแน่นอน
เหมือนเดิม
นี่
ตะกี้บอกสีแดง
สีส้มแดงอะไรแดงมันอีกแบรนด์หนึ่ง
เออ
แดงมันพี่หัว
อ๋อ
ตัวนี้พี่ใช้เท้า ก็แย่ละของที่คุณจะได้ไปหลังจากซื้อ Mi Mix Pro
Xiaomi Mix Fold 4
อ่ะ ครับมีอะไรบ้าง
มีเคสทั้งหน้าทั้งหลัง ตัวเครื่องอะแดปเตอร์ชาร์จ สายชาร์จ คู่มือบัตรรับประกัน แล้วก็เข็มจิ้มซิม
แล้วก็ เฮ้ยถ้าเก็บจิ้มซึมจะเป็นไง
มันก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ค่อยอยากอัด
แต่กี้คือถ่ายเสร็จใช่ปะแล้วลงไปกินข้าวกินขนมกัน
สักพักใหญ่เลยแหละ
ขึ้นมา
ง่วง
ง่วงเลย
เอาเป็นว่านี่คือของทั้งหมดที่อยู่ภายใน Xiaomi Mix Fold 4 นะครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวเอาเครื่องมาเล่นกันดีกว่า
ไปให้สุดอ่ะ เชิญแกะ ถ้าแพ้เป็นไง
ถ้าแพ้จะเป็นไง เฮ้ยเครื่องบางนะ
เฮ้ย ก็เขาบอกว่าเขาบางที่สุด
ใช่นี่ไงก็มึงดูดิบางขนาดนี้กูเกิดมากูยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะดูให้ดูตัวเครื่องนิดนึงก่อนนี่นะครับตัวเครื่องก็จะบางประมาณนี้เลยตัวนี้ความบางเหรอบางประมาณ
ได้ครับ ข้างบนข้างบนสุด นั่นแหละ
4.6 มิลลิเมตร 4.6 มิล
อืม
ในส่วนบางสุดแล้วก็ถ้าเปิดว่าพับอ่ะ 9.5 มิลซึ่งถ้าคุณเทียบกับ Galaxy Z Fold ที่ผมมีอยู่นะ Z Fold เนี่ยเวลากลางสุดบาง 5.6 เวลาพับ 12.1 มิลตัวนี้ถือว่าบางแล้วก็เบากว่ามากๆส่วนถ้าเทียบกับ
อืม
Honor เนี่ยเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวขึ้นซับมาให้แล้วกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าบางนะครับแล้วก็น้ำหนักครับ239
อืม
กรัม
ครับ
ดูดิ
วางจัด
ใช่แล้วความพรีเมียมความอะไรมันแบบมันสุดจริงๆนะแต่นี้บอกก่อนนิดนึงว่าตัวเครื่องอ่ะบางจริงครับแต่ว่าตัวเลนส์กล้องอ่ะหนามาก
อืม นูน
เผลอๆอ่ะเลนส์กล้องนูนกว่าตัวเครื่องอีกฝั่งนี้อีกคุณดูความหนาของตรงนี้ขอบเครื่องแล้วมาดูความหนาของเลนส์กล้องคนละแบบกันเลยคือตัวนี้เขาใส่กล้องแบบจัดเต็มมากเต็มที่ที่มันจะเต็มที่ได้คือมันบางครับเอาจริงไหมความรู้สึกผมอะตอนที่จับอะผมว่าพกพาง่ายกว่า
ดูดิ
14 Ultra อีก Xiaomi 14 Ultra
อ๋อ ไอที่กล้องมันนูนอะนะ
ที่ ใช่แล้วเวลาเขย่า 14 Ultra มันจะมีความแบบ
ก็แค่ก็แค่ก็แค่
ไอเนี้ยมัน
ไม่มีเสียง
มีแต่น้อยมาก
มันเป็นเสียงของไอตัวแกนข้างในอะ
ใช่มันเป็นเสียงที่เปลี่ยน
เสียงตรงมาจากหัวใจ
ผิดท่อนเลยประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้มีโลโก้ Xiaomi อยู่แล้วก็ผิวครับแบงค์ผิวแบบพรีเมียมนะ
โอ้ อืม
ผิวเวลาลูบแล้วมันแบบเฮ้ยแต่ผมรวยไงผมซื้อมาผมไม่ใส่เคส
ไม่ ใส่ได้ไงคุณดูเลนส์กล้องเนี่ยมันนูนขนาดเนี้ย
อ๋อว่ะกูว่าเคสเอาไม่อยู่จริงโอ้ยหรืออาจจะเอาอยู่ก็ได้นะแต่ว่าไอ้ฝั่งด้านหน้าครับต้องติดกาวนะเอ้ย
ไม่รู้อ่ะ ไง โอ้โห
ใส่แล้วมันดูดีกว่าที่คิดนะ
ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวดิเนี่ยลูกค้าตอนแรกจะเข้าเลี้ยวละเลี้ยวหมดวงเลย
<laughs> หยอกครับ
ตอนที่เราใส่เคสแล้วอะครับผิวสัมผัส texture ข้างหลังมันเปลี่ยนไปเลยนะเว้ยดูดิ
จากความที่แบบมันลื่นมือเนาะความ texture ของมัน
แต่ว่าตรงนี้ผมหงุดหงิดมากเลยอันนี้เป็นทุกยี่ห้อนะไม่ใช่เป็นแค่ยี่ห้อนี้นะไอ้ตรงเนี้ยไอ้เคสด้านหน้าแล้วมันอยู่ริมสุดตรงเนี้ย
มันกะไว้เวลากลางไง
ใช่มันคือเครื่องมันนะครับ solid มากแข็งแกร่งมากแต่เวลามันใส่เคสแบบนี้แล้วมันรู้สึกแบบไม่ค่อยสนิทอะเนี่ย เห็นไหมคือมันเป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกยี่ห้อนะเดี๋ยวผมให้ดูของ C Fold แต่ของ C Fold อ่ะ
ด้วยความที่มันมีมาหลายรุ่นแล้ว
ใช่มันก็เลยแบบรู้ไงต้องทำแต่ถ้าโดนอีกนิดนึงมันก็มีหลุดออกมาบ้างแต่ว่าน้อยกว่าเห็นไหมมันน้อยกว่า
แต่มันก็มีดึงๆอ่ะดูดิเออ
ใช่แต่อันเนี้ยคุณดูกูดีเป็นพินเลย
โอ้ย กีตาร์
แนวแนวแนว
กีตาร์ยังไม่ได้ตั้งสาย
แนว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 เออใช่กีตาร์ไม่ได้ตั้งสาย feel นั้นเลยเว้ยแต่ถามว่าใส่เคสแล้วหนาไหมอ่ะคุณดูแล้วกันหลังจากใส่เคสเสร็จแล้วระหว่างซัมซุงกับ Xiaomi ใครหนากว่ากันอ่ะคุณดูแต่จุดหนึ่งอ่ะที่คุณเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าแบบมันหนากว่าคือตรงตำแหน่งเลนส์กล้อง
เลนส์กล้อง
มันนูนกว่ากันแบบโหคนหนึ่งก็จะแบบเลนส์กล้องแบบพอใช้งานเนาะคนหนึ่งคือเลนส์กล้องคือแบบเน้นขิงอ่ะ
production เลยอะ
แล้วก็ texture ของเคสที่เขาให้มาครับอันนี้คือให้มาฟรีนะแต่ตัวนี้คือผมซื้อมา
อืม
3,000
โอ้วันนี้ดีกว่าเลยงั้น
ใช่ feeling มันก็จะแบบใช้ได้นี่
ดูดิ แล้วสลักโลโก้ด้วยดิ
ของฟรีคุณจะเอาอะไรมากวะเขาให้มาขนาดนี้ก็ดีแล้ว
เออ แล้วดูด้านข้างดิบางไปอีกอะ
ใช่
บ้านะ
ใส่เคสเราเห็นความต่างจริงว่าแบบใส่เคสแล้วยังบางอยู่ชอบชอบชอบตรงจอด้านในกับจอด้านนอกความรู้สึกของผมคือจอด้านนอกครับจะมีความเป็นปกติมากกว่าของซัมซุง
จริง ดูพี่ ผมมีความรู้สึกเหมือนเอาอะไรมาวางไว้แล้วมันนูนขึ้นมานิดๆหน่อยๆอ่ะ
ใช่เหรอ
เออดูดิมันบางมากเลยเนาะ
อ๋ อใช่ใช่ใช่ขอบจอเขาจะเป็นขอบจอแบบ curve สังเกตดูเนี่ยลองลูบๆดูมันจะ
มันบางมากเลยเนาะ
curve เหมือนจอมันจะ curve 3ด้านเลยนะมันจริงแล้วจอแบบนี้ครับมันก็เป็นเหมือนกับ Xiaomi 14 Ultra กับ 14 Pro นะที่มันโค้ง4ด้านอ่ะเหมือน Xiaomi ถ้าเป็นเรือธงแพงๆอ่ะครับเขาจะใช้กอริไม่ใช่กอริลล่าแต่มันจะมีกระจกของ Xiaomi ซึ่งคุณไม่ต้องกลัวนะครับว่าหล่นไปแล้วเนี่ยเฮ้ยขอบมันจะบินจะแตกง่ายไหมเขาบอกว่าเขาผ่านกระบวนการอบอ่ะเฉพาะตรงขอบตรงนี้ให้มันนานกว่าปกติแล้วก็มีการเคลือบ something like that ที่ทำให้มันทนการกระแทกตอนขอบมุมอ่ะได้มากกว่าปกติถึง10เท่านี่คือสเปคที่เขาโม้มา
อืม อืม ครับ
ซึ่งจริงหรือเปล่านั้นกูไปทำหล่นกันเองกูไม่กล้าทำหล่นเหมือนกัน
ไม่ทราบ <laughs> ผมก็ไม่อยากทำหล่นเหมือนกัน
เครื่องหนึ่ง 4-5 หมื่นใครอยากทำหล่นเชิญ
อย่าเลย
ส่วนด้านในครับขนาดหน้าจอเกือบ8นิ้วเลย 7.98 เหลือไว้นิดนึง
โอ้
<laughs> หรือถ้าเกิดว่าวัดขอบด้วยเนี่ยผมก็8นิ้วพอดีแหละ
ถ้าหมายถึงว่าถ้าจอกินเข้าไปอีกนิดนึงอะ
ใช่ใช่ใช่
8 นิ้วแน่นอน
ข้อดีของเขาเลยคือเขายังไม่ได้เป็นกล้องใต้จอคือกล้องใต้จอเนี่ยถามว่าดีไหมดีครับมันดูล้ำเหมือน
ครับ
C Fold ผมอะก็เป็นกล้องใต้จอแต่ว่าคุณภาพของกล้องใต้จอมันก็จะไม่สู้กล้องจริงๆนะครับนี่คือเราคุยแบบแบๆก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังมีกล้องอยู่นะแล้วก็ด้านนอกก็จะมีกล้องมาให้ด้วยอีกหนึ่งตัวกลายเป็นว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยมีกล้องมาทั้งหมด
ถูกต้องเลย ใช่ครับผม
1 2 3 4 5 6
ห้าหกหกตัว
เบิ่มๆเลยแล้วก็ไฟแฟลชอีก2ตัว
หก ครับ
แบบสาดแสงให้แบบเต็มที่ไปเลยพี่ขอบเครื่องครับอันนี้เล่านิดนึงขอบเครื่องบางถ้าเทียบกับสมัยก่อน
ครับ บางขึ้นเยอะ
ใช่เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าขอบบางขอบบางเครื่องบางเฟรมบางดู
โอ้โหอย่างบางอ่ะ เหมือนผมถืออะไรบางอย่างที่ไม่ใช่มือถืออะคือมันบางเกินไปหรือเปล่า บางมาก
feeling การจับอะไรก็ดูพรีเมียมนะคือน้ำหนักมันมีครับแต่ว่ามันเป็นน้ำหนักแบบมั่นคงอ่ะบอกไม่ถูกว่ะคือดูดิมันดูไม่กองแกงนะ feeling จับมันไม่กองแกงเลย
เออ คือพอจับลงไปมันก็แบบมีความแข็งของหน้าจออะแต่ถ้าเราถือเฉยๆอ่ะมันก็มีความเบาแบบนุ่มนวล <laughs> มันอธิบายไม่ถูกจริง
แล้วถ้าเกิดว่าใช้จอใหญ่ไม่ถนัดใช่ปะ
ๆเออ
ก็ flip เอา
แล้วจอด้านหน้าอย่างใหญ่
โอ้โหใช่ดูดิแทบจะไม่ต่างกับมือถือแท่งๆเลย
6.56
แล้วลองเทียบกับ
6.78 6.8 กว่า
ดูเลย อันนี้ 6.8 เนี่ย 6.8 กับ 6.56 มัน
56 ไม่ได้ต่างกันเยอะมาก
feel เหมือน 11 Pro Max กับ 12 Pro Max อ่ะเออ
เออ นึกออก
feel นั้นเลยคือใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็สัดส่วนอะไรก็คล้ายๆเดิมปกติแล้วมือถือที่มันเป็นจอพับอ่ะจอมันจะยาวๆครับแบบนี้
จอมันยาวยาวมาก
เนี่ยมันจะยาวแบบเนี้ย
แล้วมันจะเขาเรียกว่ายาวแต่ว่ามันแบนใช่ไหมมันจะแคบ
ใช่ ใช่
หน้ากว้างตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แต่นี่คือเหมือนมือถือปกติเลยเออ
ถูกต้องเราจะเห็นความต่างได้ชัดเลยเนี่ย
แต่พอเป็นจอโค้งอ่ะบางคนก็ไม่ชอบนี่บอกก่อน
อ่า
อันนี้ก็เป็นทั้งจุดดีแล้วก็จุดพิจารณาบางคนชอบแบบเนี่ยกรอบแบบเหลี่ยมๆแบบเนี้ยเออยังไงมันก็ไม่ลั่นไอเนี่ยมีโอกาสบ้างแล้วก็ยิ่งเราใส่เคสตะเกียเห็นไหมเพราะมันเป็นขอบโค้งอ่ะพื้นที่ด้านข้างมันเหลือน้อยแล้วคุณใส่เคสอ่ะมันจะต้องเป็นเคสแบบบางๆมันไม่มีแรงยึดเกาะเท่ากับพวกขอบแบบนี้อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียที่ต่างกันอยู่นะครับทีนี้ด้านในครับแบงค์จอใหญ่ไหมเราว่าใหญ่
ครับ ครับ อืม อันนี้มันมี อ่า ใหญ่ใหญ่เบิ่มเลย
แต่ว่าเวลาวางเนี่ยมันจะแบบเนี้ย
มันไม่สมดุล
ยกเว้นว่าคุณใส่เคสซึ่งใส่เคสผมก็ยังเป็นอยู่แต่ว่ามันหนักพอมันหนักข้างเสร็จปุ๊บแล้วมันโดนกดทับอะไรที่มันไม่เท่ากันเครื่องมันมีโอกาสแอนได้นึกออกปะเพราะว่าจุดหมุนมันอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นปะ
อ่า อืม มีโอกาสแคร็ก
ใช่มีโอกาส crack ได้ง่ายดังนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะเวลาใช้งานเวลาเราเก็บเราก็เก็บกันอย่างนี้อยู่แล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนลืมรีบเก็บนึกว่าเป็นแท็บเล็ตไงหยิบใส่กระเป๋าทั้งแบบนี้เลยเนี่ยเอ้ยอันนี้มีปัญหาได้ระวังนิดหนึ่งในการใช้งานนะครับทีนี้มาดูตรงสเปคนิดหนึ่งแล้วกันเผื่อบางท่านยังไม่รู้สเปคน้องตัวนี้ครับเป็น
อืม ครับ
Xiaomi Mix Pro 4 นะครับหน้าจอด้านในที่ให้มาเป็นขนาดหน้าจอ
Pro 4 7.98 นิ้ว
ความละเอียดเป็น 2K ไม่ 2K ก็ 1.5K อะ refresh rate
120
panel เป็น
LTPO AMOLED เอาเป็น E7
ค่าความสว่างล่ะหน้าหลัง 3,000 nit ปะ
3,000
คือ 3,000 nit เนี่ยมันเท่ากันเลยนะทั้งหน้าทั้งหลังอย่างของ Samsung อ่ะสว่างอยู่ที่ 2,600 ตัวนี้ 3,000 ก็น่าจะสว่างสุดแล้วในตลาดรุ่นหนึ่งเลยแต่ว่าเป็นการสว่างเฉพาะจุดนะแล้วก็เป็นแบบ
ครับ
HDR นะครับถ้าเป็นปกติก็ประมาณสักแต่สว่างไม่สว่างดูดิเนี่ย
สว่างมาก
โหเหี้ยตาบอดอ่ะผมว่าใช้งานจริงเร่งสัก 50-60 นี่ก็เหลือกินแล้วตัว CPU ที่ให้มาครับแบงค์
Snapdragon 8 Gen 3 ครับ ตัวท็อปค่ายตอนนี้
RAM 12
ROM 256
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นRAM 16 ก็จะเป็นความจุ 512 กับ 1 เทราไบต์นะครับตัวกล้องครับแบงค์
1 เทราไบต์ครับ ตัวกล้องให้มา 50 50 12 แล้วก็ 10
50 ตัวแรกเป็นเลนส์หลัก
ครับผม
ซึ่งโหดมาก 50 ตัวที่ 2 เป็นเลนส์ tele ซึ่งโหดมาก 12 ก็คือเลนส์ ultra wide
ครับ
แล้วก็มีเลนส์ periscope 10 ล้านมาให้กล้องหน้าทั้ง
อืม
2 ตัวเลยกล้องหน้าในความหมายในที่นี้คือกล้องด้านในที่ไม่ใช่กล้องหลังเพราะมีหน้า 2 หน้านะครับกล้องหน้าก็จะเป็นความละเอียด 32 ล้านกล้องหน้าทั้ง 2 ตัวนะครับก็คือหน้าในกับหน้านอกนะครับคือกล้องหน้าทั้งคู่ให้มา
ครับ
16 ล้าน
16 ล้านครับ
นะครับใช้งานดีหรือเปล่าเดี๋ยวลองให้ดูแล้วก็ตัวแบตเตอรี่อันนี้ให้มาเยอะ
เท่าไหร่
5,100 มิลลิแอมป์
มาชาร์จ
fast charge 67 วัตต์กันน้ำกันฝุ่น IPX8 พอร์ต Type C ความเร็ว
ครับ
3.2 ขอขอบพระคุณ
กราบ
Mi Mix Flip 2.0
ขอบคุณที่เห็นใจ
ลำโพงคู่ให้มานะครับแต่ว่าลำโพงเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าอาจจะยังไม่ได้สู้พวก Oppo Vivo หรือ Samsung นะครับ Xiaomi จอพับเนี่ยลำโพงมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มอเตอร์สั่นอะไรก็โอเคนะโดยภาพรวมจุดเด่นอยู่ที่กล้องแน่นอนอยู่แล้วอยู่ที่
อืม
CPU อยู่ที่หน้าจอเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามีอะไรอีกในอนาคต Mi Mix Fold เนี่ยนะครับที่เขาไม่เข้าไทยเนี่ยอาจจะส่วนหนึ่งนะผมว่าน่าจะมาจากตัว AI ของ Xiaomi ตัวใหม่
ครับอืม
ที่เขาอยากจะให้มันนิ่งก่อนในเมืองจีนมั้งแล้วค่อยแบบขาย global เพราะว่าตัวเนี้ยตอนที่เขาประกาศงานเปิดตัวมันมี
ครับ
AI ของ Xiaomi มาด้วยเนาะใช่ปะไอฟีเจอร์ AI ของเขาก็คือพวกแบบว่าถ้านึกของ Oppo นะก็จะเป็น AI Eraser หรือว่าจะเป็นของ Samsung เงี้ยก็จะมีแบบลบคนลบอะไรอย่างเงี้ยลบวัตถุแต่ถึงขั้น add วัตถุเข้าไปได้ไหมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าของ Samsung อะ add วัตถุได้แล้วของ Apple add วัตถุได้แล้วนะครับตอนนี้ผู้นำของ AI เนี่ยผมว่ายังเป็น Samsung อยู่แต่เดี๋ยวแบรนด์อื่นค่อยๆไล่ตามกันมา แล้วก็ในตัวมี NPU ที่สามารถที่จะทำงานประมวลผล AI ได้บนเครื่องเลยโดยที่ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับอินเทอร์เน็ตซึ่งนั่นคือในอนาคตตอนนี้ยังนะครับมีfloating
ครับ อืม
window มีให้ละอันนึง
อืม
after floating ก็คือให้ทำงานต่อเลยไหมนี่ slide up เพื่อ continue หรือ
อ่า
keep screen ต่อเลยอัตโนมัติ
ก็คือไปเลยอ่ะ
อันนี้คือคนทำงานละ ซึ่งผมชอบใช้อันนี้มาก
ใช่
wallpaper อันนี้คือ set wallpaper ด้านนอก ด้านใน ด้านใน ด้านนอก
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดก็จะมีหลายแบบนะ ว่าจะเอาคีย์บอร์ดหมุน คีย์บอร์ดซ้าย คีย์บอร์ดขวา หรือรวม หรือสไลด์เอา หรือวาดเอาก็ได้ Add layout ก็คือเลือกได้ว่าแอปที่เราเปิดเราจะเป็น full screen หรือ 4:3 หรือ 16:9
อ๋ออ่าอ่า
อันนี้จะมีประโยชน์สำหรับแอปที่เป็นแบบ feel แบบพวกแอปเกม อ่ะเดี๋ยวเราลอง TikTok ให้ดูแล้วกัน เพราะ TikTok มันโชว์ขึ้นมาเลย สมมติว่านี้คือแอปมันจะเป็น full ใช่ป่ะ มันก็จะหน้าตาเต็มๆแบบนี้ แต่ถ้าเราเซตมันให้เป็น 4:3 มันก็จะขึ้นมาเป็น
4 ต่อ 3 นี
4:3 แบบนี้
่
ซึ่งบางแอปอะถ้าเป็น 4:3 อะมันมีประโยชน์กว่า เช่น PUBG
ครับ
มันได้มุมมองโกง แต่บางแอปถ้าเป็น 4:9 มันจะดีกว่า เช่นพวกแอปช้อปปิ้ง TikTok IG อะไรพวกเนี้ยสัดส่วนจะไม่เพี้ยน
ครับจริง
เนี่ยเห็นไหมมันจะพอดีเลยนะครับ มันจะ reset ให้ นี่นี่นี่มันสามารถ custom ตรงนี้ได้เลย เนี่ย restart right now เนี่ยก็คือ custom ขนาดแอปอะได้เลย
ว้าว
ย่อแอปขยายแอปอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นปกติของ Android อยู่แล้วทำมาเป็นแอปอื่น แล้วก็ความ smooth คุณดูนะมันก็ไม่ได้ real time
อ่าจริงจริง
ขนาดนั้นนะผมมันต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะ เพราะว่าเครื่องมันเพิ่งเปิดตัวนะครับนี่เราไม่ได้แกล้งน้องนะ น้องเพิ่งเปิดตัว ถ้าเกิดว่าน้องขายจริงอ่ะผมว่าน้องน่าจะดีกว่านี้ อันนี้คือฟีเจอร์ของเขาปะที่มีมาให้
ครับ
ซึ่งก็ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ผมว่าในอนาคตอาจจะมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้อาจจะยังแบบว่าไม่ได้เยอะแบบเยอะเวอร์อะ
ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆเนาะอืมอืม
Fingerprint กันดีกว่า fingerprint คืออยู่ข้างๆนี้ปะใช่ไหมหรือว่าสแกนนิ้วในจอได้ เพราะว่าตอนที่ผมใช้ vivo อ่ะ vivo X Pro 3 Pro อะครับ มันสแกนนิ้วในจอได้เลย ด้านข้างปะ
อ่าจริงด้วย
แต่ตำแหน่งสแกนนิ้วมันเล็กมากครับคุณผู้ชม
ต้องวางมือให้แบบดีๆอ่ะ
แล้วก็พอผมได้ใช้มือถือจอพับที่มันมีสแกนนิ้วใต้จอแล้วอะ
สะดวกกว่า
สะดวกกว่ามาก แล้วก็ Xiaomi เขาให้ add เยอะมาก ดูจำนวนครั้งในการ add ดิ คือเขารู้เลยว่าเซนเซอร์ตำแหน่งมันเล็ก เขาก็เลยแบบพยายามที่จะ
ให้ครอบคลุมนิ้วที่สุด
ให้ add เยอะๆเลยนะอ่ะลองดูที่ได้ปะได้ปะ อ๋อต้องกด
โอ้เร็วเนาะ
ใช้ได้นะงั้นก็แสดงว่าไม่มีปัญหาอะไรเร็ว
เร็วมาก
ซาวไหมลองฟังเสียงดูไหมว่าเป็นยังไงริงโทนป่ะ
อันเดิมเลย
เสียงแหลมมันดีมากใส
เสียงแหลมแหลมมา
ใส
กำลังคิดอยู่
ผมว่าเสียงแหลมมาดีนะเสียงแหลมเสียงกลางอะไรเงี้ยดีถ้าเป็น feel แบบว่าดูหนังหรือว่าคุยโทรศัพท์หรือว่าเป็น feel แบบว่าชอบฟังดนตรีแจ๊สอะไรเงี้ยแจ๊สสปุกนิกพาปิยองกุ๊กกุ๊ก
คนละแจ๊ส
ถ้าชอบ feel แบบดนตรีแจ๊สอะถ้าถามผมนะผมว่าชอบแน่นอน แต่ว่าถ้าชอบ feel เหมือน
EDM
EDM หรือเบสเยอะๆอะไรเงี้ยผมไม่ค่อย
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เออจริงแล้วผมว่าพวก
ครับ
vivo Samsung อะไรเงี้ย oppo อย่างเงี้ยลำโพงทำได้ดีกว่า
มิติเสียงอะเนาะ
ใช่ แต่ว่าเข้าใจได้คืออย่างหนึ่งคือตัวมันบาง มือถือตัวบางๆเนี่ยผมเล่นมาเยอะนะครับ แม้ว่าแบรนด์ที่แบบเน้นลำโพงมากๆเนี่ยพอเป็นตัวบางเฉียบเนี่ยลำโพงก็จะไม่ได้กระหึ่มมาก จะเน้นเสียงไหลแต่เสียงใส เสียงแหลมแบบนี้แหละ ทีนี้ลองมา custom อันนี้นิดนึงไหม
ยังไง
วอลเปเปอร์
เอาดิ เออ
สวยๆนะ ดูดิ
หน้าจออย่างสวย
จองามจริงครับ ยอมรับเลย อันนี้ด้านหน้าเหรอ น้อยไปปะวะ อ๋อ นี่คือด้านในเอาแล้วด้านนอกเราเซตยังไงวะ เพราะว่าของไอตัวเล็กอ่ะ มันเซตได้เลย หรือมัน sync กัน กูคิดว่า sync กัน
คิดว่า sync มันก็จะขอบเห็นแค่ตรงนี้อะ
อันนี้ ใช่ใช่
คิดว่า
อันนี้กำแพงเมืองจีน
จีนไหน
จีนเตี้ย สวยนะ แต่แค่ว่าแบบมันไม่ได้มีให้เลือกปรับเหมือนกับไอตัว flip ตัวเล็กอะส่วนอันนี้มันจะตามเวลาของเราเว้ย เนี่ยมันจะตามเวลาว่าแบบถ้ามืดถ้าค่ำถ้าอะไรเงี้ยมันจะมืดมืดๆตามเหมือนกับ wallpaper ของ MacBook อะถ้าปิดอะ ชัวร์นี่จริงด้วยเหมือนที่เราคิดเลยคือ
sync กัน
sync กัน ทีนี้มันจะมี shortcut อันหนึงครับที่อยากให้เห็นก็คือ shortcut เข้ากล้องแบบเร็วๆ ของ Leica Tone ซึ่งอันเนี้ยมือถือ Leica ส่วนใหญ่มันจะมีถ้าเป็นตัวแพงๆ อย่าง 14 Ultra หรืออะไรพวกเนี้ยตอนที่ผมเล่นก็มีนะ สมมติว่าเราอยากได้ Vivid ของ Leica เรากด Black and White กดเข้าเลย มันไม่ต้องมานั่งเลือกเลนส์อยู่ มันช้า หรือเราอยากได้ระยะ Portrait 90 มิลเนี่ยปกติคือเราต้องกดเข้ากล้อง กดไปที่โหมด Portrait กดไปที่โหมดพิเศษ แล้วก็เลือกอัน 90 มิลต้องใช้เวลา 4 ครั้งในการกด
แต่นี่คือจิ้มปุ๊บไปเลย
จิ้มปุ๊บไปปั๊บ
ว้าว
จิ้มปั๊บปั๊บ
ไปปุ๊บปุ๊บ
จิ้มปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ช่างมันเถอะ
อ่ะเดี๋ยวกดให้ดูจากปกติสมมติคุณอยากจะเข้าโหมด Leica ตะกี้ใช่ปะคุณเข้ามาในนี้เสร็จปุ๊บคุณต้องไปที่ Portrait เสร็จปุ๊บคุณต้องไปที่ Bokeh Lens เสร็จแล้วคุณต้องมากดคำว่า Soft Focus 90 กด 4 รอบไอ้นี่ ทีเดียว
เยี่ยม
นะมันจะมีแบบความต่างอยู่หรือคุณแบบเอ้ยชอบแบบ vivid ว่ะเอ้ยอยากถ่าย black and white ว่ะกดปุ๊บมาปั๊บเลยนี่ได้ black and white เลยเร็วปะ
เร็วมาก
นี่คือความเจ๋งของ shortcut เขาซึ่งหลาย ๆ แบรนด์ก็มีเช่น vivo แต่ถ้าเป็น vivo ถ้าอยากได้แบบเนี้ยต้องเป็น Origin OS Xiaomi เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเครื่องศูนย์ไทยมีไหมไม่แน่ใจนะเป็น widget ที่แบบพิเศษมาก ๆ แล้วแบบเออผมเคยใช้งานแล้วชอบก็เลยอยากมาแชร์ให้ฟังเผื่อว่าคุณจะซื้อตัวนี้มาใช้งาน
อืม
นะครับไหนๆเราก็เข้ากล้องแล้วลองกล้องเลยแล้วกัน
ได้
กล้องหลัก 50 ล้าน เซนเซอร์อะไรครับนนท์ Light Fusion 800 ทีนี้เลนส์เนี่ยนะครับเลนส์หลักจะเป็นความละเอียด 50 ล้าน พร้อมกับกันสั่น OIS ส่วนเลนส์ tele นะครับจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับก็จะมีเลนส์ tele ระยะ normal กับเลนส์ระยะ tele ไกลเวอร์เวอร์นะครับ normal เนี่ยจะเป็น 2x ไกลเวอร์เวอร์เนี่ยจะเป็น Presco 5x ซูมได้ไกลสุด 50x นะครับแล้วก็มีกันสั่นมาให้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึงก็จะเป็นเลนส์ ultra wide 12 ล้านนะครับเดี๋ยวลองดูว่าใช้ฟีเจอร์ super macro ได้หรือเปล่า
ผมเหรอ
ไม่ได้ ถ่าย macro ไม่ได้ เอาที่โหดใกล้เคียงตัวนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องกล้องนะ มีแค่ตัวเดียว vivo X Pro 3 Pro เอาแบบแค่กล้องนะ ไม่เอาอย่างอื่นมาคุยกันนะ เพราะมันโหดมากครับแต่ขอถ่ายสักอันนึงกำลังตกใจอยู่เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีใครสู้ X Pro 3 Pro ได้ในเรื่องกล้องเชี่ย macro mode ได้เพื่อนอุ้ย เอาจริงปะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้แบบ macro จ๋าขนาดนั้นนะครับ มันจะต้องมีระยะให้มันสักหน่อยนึงนะ โอ้โห มึงดูเหี้ยโคตรบ้า อันดับแรกก่อนเลย ระยะต่อเลนส์คือดีแบบดีจนงงอะครับ ระยะต่อเลนส์ดูนี่
พ่อหนุ่ม
คือถ่ายคนหน้าใจออกมาดีได้มันยากมากนะครับ กับมือถือหนึ่งเครื่องอะจริง
เหรอวะ
ส่วนนี้ระยะ 4x เพื่อน 4x คือมันใช้เลนส์ 2x อะ crop เข้าไป คือเส้นผมเส้นอะไรมันคมชัดในระดับที่ใช้งานได้นะ
คม คม
นี่คือเลนส์หลักโคตรดีเลยแล้วแบบโฟกัสตาไวมาก
โอ้โหแล้วดูในตาเลยเห็นเงา <laughs> รู้
รู้หรือยังว่าทำไมเราถึงไม่มีสาระกันรู้หรือยัง แต่เลนส์ ultra wide ไม่โหดครับ เลนส์ ultra wide คือแบบธรรมดามากเลยเนี่ยเห็นไหมแต่ถามว่าแย่ไหมไม่แย่ครับ แค่ว่าไม่โหดเฉยๆดูมีคนบอกว่าทำไมผมถึงพูดถึงสีแหกเยอะมาก คือเซนเซอร์ของสมาร์ทโฟนนะครับมันเล็กแล้วก็ Dynamic Range มันจะไม่ได้กว้างมาก ยิ่งไปเจอกับการประมวลผลภาพที่ใช้ AI มาแต่งสีเยอะๆ พอมันภาพมันแหกแล้วเนี่ยเราจะไปทำต่ออะไรไม่ได้แล้ว ต้องลงตามเนื้อผ้าแค่จะแก้ white balance นิดนึงก็ไม่ได้นึกออกว่าแต่อันเนี้ยคือมันยังมีพื้นที่ให้เราได้ทำอะไรอีกนิดหน่อย crop เข้ามาจัด compose อะไรเงี้ยมันยังพอได้อยู่นะครับก็ถือว่าดูดิ crop ไปดูอันดูตรงต้นไม้ยังเห็นชัดอยู่นะ
พวกรายละเอียดยิบย่อยเนาะ
ใช่ นี่คือ Ultra Wide ที่ไม่เก่งนะ แต่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีแล้ว แล้วก็โหมด Portrait แต่ที่ผมเห็นนะ คือตอนแรกคิดว่าจะถ่ายได้แค่คนครับ นี่ถ่ายวัตถุแล้วยังแบบลองดูการเบลอขอบนี้ดิ เนียนไม่พอนะเว้ย มีการไล่ fade ส่วนที่ต้องให้ชัด ส่วนที่ต้องเบลอ แล้วก็ส่วนที่เขาเรียกว่าก่อนเบลอ pre something อ่ะ
อ่า
มันจะมีชื่อของมันอยู่ มันเรียกว่าก่อนที่มันจะไปถึงการเบลอจริงๆ มันจะไล่เฉดความเบลอเข้าไป คือมีความตั้งใจแล้วก็มีความใส่ใจในการทำเบลอมากๆจากซอฟต์แวร์ ผมชอบอย่างหนึ่งคือ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่มาจาก Leica สีดำอ่ะ เวลามันไล่เฉดสีดำอ่ะ ข้างในกล้องอ่ะมันจะมี blade สีดำเยอะใช่ไหมเขาไม่ทิ้งเฉดดำใดดำหนึ่งเลย ถ้าสีดำมันไม่เก่งอะครับ เวลาเราถ่ายแล้วอะไรที่เป็นสีดำหลายๆเฉดแบบนี้นะ มันจะมาไม่ครบ
อันนี้มาทุกเฉดเลยดูดิ
แสดงว่าเก่งในเรื่องของการทำภาพขาวดำมาก ๆ แม้ว่าจะใช้โหมดปกติก็ตามที แล้วก็มีเซตกล้องให้เล่นแบบ Soft Focus Portrait Sweetie Bokeh Documentary แล้วก็ Standard เอาไว้เล่น ถ้าไม่อยากใช้แบบโหมดปกติของเขา หรือว่าถ้าชอบใช้โหมดปกติก็จะมีระยะ 23 35 50 75 เป็นมาตรฐานให้ใช้อยู่ ส่วนภาพปกติครับ ก็เลือกฟิลเตอร์ได้เลยตามใจชอบนะครับ Natural Leica Black and White blah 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 ตามสบาย หรือว่าจะเปลี่ยนสีให้เป็นสีแบบ Leica Authentic นะครับ หรือจะเป็นสี Vibrant ก็ได้ ซึ่งผมชอบ Leica Vibrant มาก ๆ เพราะมันลงได้เลย อันนี้ส่วนตัวนะ แล้วก็การเลือกเลนส์ครับ มีความ smooth มาก ๆ เนี่ยคุณดูขี้เล็บแบงค์ดิ แบงค์อยู่เฉยๆดิ เนี่ยเห็นปะซูมเห็นยันขี้เล็บแบงค์อะเวลาเปลี่ยนเลนส์ค่อนข้างโอเคนะ ไม่กระโชกโฮกฮากมากนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ก็ซูมได้ไกลสุดครับ อยู่ที่ 50x มีตัวไกด์มาให้ด้วยว่าแบบอยู่ตรงไหนอะไรยังไง แล้วก็กันสั่นถ้านิ่งอ่ะมันจะขึ้นสีเขียว
ต้องถ่ายแบบนี้
เห็นปะเห็นกรอบเขียวๆไหม
อืม เห็น
นั่นแหละ ถ้ามันนิ่งเมื่อไหร่มันจะขึ้นกรอบเขียวครับ ให้เราได้ใช้งานกัน วิดีโอที่ถ่ายได้ครับ 8K 24 เฟรม แต่ว่าเขาบอกว่าสามารถ record ได้แค่ 6 นาทีเท่านั้น
ก็มันก็จะตัดไปอย่างเงี้ย
ใช่แต่มันก็เป็นปกติป่าวะคือมึงจะเอามือถือหนึ่งเครื่องไปถ่าย 8K อะยากนะ กล้องที่จะถ่าย 8K ได้อะมันต้องราคาแสนสองแสนนะถ้าแบบจะเอาจริงจังอะนะ ขั้นต่ำด้วยนะแสนสองแสนนี่คือขั้นต่ำด้วยซ้ำอะได้ขนาดนี้ก็ถือโอเคแล้วนะครับ เผื่อใครจะเอาไปใช้งานแล้วก็ได้แค่เลนส์หลักเท่านั้น ส่วน 4K ผมว่าได้ทุกเลนส์นะ 4K 30 4K 60 อะไรเงี้ยไม่น่าจะเกินความคาดหมายน้องอยู่แล้ว วิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 15x นะครับ feel ประมาณไหนหรอ ถ้านึก feel กล้องน้องตอนเนี้ยน้องจะ feel เดียวเลยกับ 15 Pro Max มี Master Cinema Mode ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปิด bokeh mode ก่อน แต่ว่า Master Cinema Mode รับแค่ Main Camera เท่านั้นนะครับ คือสีมันจะสวยขึ้นมามาก ๆ แล้วก็ได้ถึง 4K 30 เลยนะ ชอบ อันนี้ผมชอบสุดแล้ว เป็น feel แบบว่าถ้าไปถ่ายงานข้างนอก แล้วไม่อยากจะพกกล้องใหญ่ไป คุณเปิดตัว Master Cinema เนี่ยคือจบเลยเอามาทำสีต่อที่บ้านได้แล้วก็ในเน็ตอะครับจะมี
อืม
LUT ที่แก้สีตัวนี้ให้เป็นสีปกติแล้วค่อยไปแต่งต่อเขาเรียกว่าเวลาต่อ node อะมันต่อง่ายเพราะมันมีคนทำสีมาให้อยู่แล้วนะครับไปลองโหลดมาดูได้นะแล้วก็ในโหมด
อืม ครับ ครับ
Movie ก็จะมีอีกหนึ่งโหมดที่เขาใส่เข้ามาให้แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่อยู่ใน Xiaomi 14 Series ด้วยก็คือตัว Director Mode หรือว่าเชื่อมกล้องหลายๆตัวเข้าไว้ด้วยกันนะครับสมมติเรามี 14 Pro 14 Ultra Mix Fold 4 อย่างเงี้ย
อ่ะ
แล้วเราจัดมุมกล้องอย่างตอนนี้ที่เราถ่ายเนี่ยมีมุมกล้องทั้งหมด 3 มุมมี 1 2 3 ใช่ปะเราสามารถเซต
อืม
direction mode เนี่ยเข้าไว้ด้วยกันแล้วก็กด record พร้อมกันเลือกเลนอะไรให้มันเสร็จพร้อมกันได้มีเขาเรียกว่า time code อะไรของเราบอกเรียบร้อยมีแบตของแต่ละตัวโชว์บอกควบคุมกล้องแต่ละตัวอะไรยังไงได้หมดจะให้มันเป็นแค่มอนิเตอร์ก็ได้จะให้มัน record กับเขาด้วยก็ได้นี่คือโหมดที่เขาตั้งใจทำมาให้ซึ่งยี่ห้ออื่นมีไหมมีแต่ผมว่า
โอ้ มี
Xiaomi ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำมาได้ดีมากๆนะครับเผื่อใครชอบใช้งานตัวนี้ก็มีมาให้นะครับแล้วก็นี่ครับปัญหาประจำบ้านของเรา
ครับ อีกแล้วเหรอ
เรียบร้อยมือถือจอพับก็ต้องแบบนี้แหละถูกต้องแล้วแล้วก็กางได้นะครับทำเป็น tent mode ทำเป็นอะไรแต่ว่าเวลากางเป็น tent mode เห็นไหมนี่คือข้อเสียของมือถือที่มัน
กล้องนูนเกินไป
ใช่เนี่ยเวลาวางเป็น tent mode แล้วมันก็จะ
โยกเยกเอ่ย
โยกเยกเอ้ยจริงแล้วตัวกล้องอะครับเขาจะเซตมาอยู่แล้วว่าเวลาให้ใช้งานเนี่ยมันต้องใช้แบบนี้
ดู ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้แบบนี้มันก็ไม่โยกเยก
อ่า
ไอ้ตะเกียคือเราแกล้ง
อะไรแกล้งเรา
นี่เราแกล้งเล่นแต่นี่คือความเป็นจริงคือมันอยู่ทรงนี้ครับมันจะไม่ละเกะละกะใครอยู่แล้ว
ครับ อืม
เห็นไหมเนี่ยก็จะเซตนู่นเซตนี่เซตนั่นอะไรก็ว่าไปเนี่ยแต่เวลาเขาถ่ายจริงๆอ่ะคือเขาถ่ายแบบนี้ครับถ้าแบบเอาใช้จริงๆนะแล้วเราอยากจะถ่ายแฟนหรืออยากจะถ่ายอะไรอ่ะเราทำแบบนี้
อย่างนี้ อ่ะเห็นยัง
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ซึ่งอันเนี้ยคือวิธี
ถูกต้อง
ที่ถูกต้องแล้วก็ได้ใช้งานจริงคือต้องกางออกแบบนี้หรือถ้าจะเอาไปถ่าย
ครับ
vlog ครับเราต้องถือแบบเนี้ยเพื่อน
สวัสดีตอนนี้อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยว
เนี่ยซึ่งมันก็มอนิเตอร์ได้
ครับ
แล้วก็คุณจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนมันได้หมดเห็นป่ะเดี๋ยวผมลองแบบวิดีโอไปแล้วกันสวัสดีครับแบงกี้
สวัสดีครับ
นี่อันนี้คือเราถ่ายวิดีโอแนวนอนอยู่
ง่วงครับ
นี่ดูนี้เลยอ่ะดูนะนี่คือเวลาเรามอนิเตอร์ใช่ป่ะแบงค์จับให้หน่อยกลับกันครับถ้าเราใช้กล้องแบบกล้องใหญ่จริงๆถ่ายอ่ะแล้วเวลาเรา flip มาเซลฟี่อ่ะเราจะเห็นแค่นี้
อืม
เห็นป่ะเห็นความต่างของขนาดจอเวลาได้มอนิเตอร์ป่ะมันคนละแบบกันเลยนะไอตัวนี้เท่าไหร่ 6.5 ไอเนี่ยประมาณ3นิ้วคือเขาไม่ได้แย่นะแล้วคุณดูคุณภาพไฟล์อะไรอีกแบบมันก็โอเคแล้วไม่ต้องมาต่อเลนส์ใหญ่ๆด้วยถ้าใครที่แบบว่าใช้งานแค่นี้แล้วพอครับโคตรคุ้มใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
ห้าหก
Xiaomi Mix Fold 4 นะครับก็คอมเมนต์ขอมาแล้วกันหรือว่าอยากดูการทดสอบเกม
มิกโฟลสี่ อ่า
เพื่อนผมทำให้
ถ้าไม่ขายไปก่อน
ไม่ขายถ้ามึงจะทำอ่ะ
ไม่รอดูคอมเมนต์กัน
กว่าคลิปจะ on กว่ารอคอมเมนต์กูว่าเปลี่ยนมือไป5คนแล้วตอนนั้นก็อันนี้เอาเงินจากที่ผู้ชมดูคลิปพวกเราเนี่ยแหละมาซื้อเล่นกันนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่อยู่กันจนจบคลิปนี้นะครับไม่ขออะไรมากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
sub นะครับทางช่องทางของผมแล้วก็ของแบงค์เดี๋ยวขึ้นมาให้แบงค์เดี๋ยวนี้เขาเปิด
ขอบคุณครับ
TikTok แล้ว TikTok เกมจ๋า
6,000แล้ว
ค่าอะไร 6,000 เรียกเด็ก
เร็วมากไม่ใช่หมายถึงว่ายอด sub 6,000 แล้ว
อ๋อยอด sub ยอด sub แล้วยอดนี่อ่ะ
ยอดนี่เยอะหลายแสนอยู่
โอเคถ้าอยาก support พวกเราง่ายๆอย่างที่บอกกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าน้ำลายไปก่อนสวัสดีสวัสดีชบชบ
ครับ